โอเค ขอโทษที่ทำให้ทุกคนรอนานนะครับ อ่า คือพี่ชื่อบอยนะครับ เป็น เอช อาร์ ก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพี่ว่าเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าเนาะ ไม่เป็นไรทำตัวสบายๆเนาะ ไม่ต้องซีเรียส โอเค จากที่พี่ดูมาเนี่ยคือน้องสองคนจบที่เดียวกัน แล้วก็เรียนคณะเดียวกันด้วยถูกไหมครับ แล้วทำไมน้องสองคนถึงมาที่นี่พร้อมกันอ๋อเออคือเอ้ยกูก่อนมากูก่อน
จริงๆ กูพูดก่อนโอ้
โอเคโอเคครับไปไปไปใจเย็นใจเย็นน้องไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง
พี่จะเอาความจริงหรือพี่จะเอาความเท็จ
อ่ะนี่เครื่องจับความเท็จ ถ้าพูดโกหกเสียงมันจะดัง
คือว่าผมเป็นเด็กจบใหม่ไฟแรง แล้วผมก็อยากจะมาทำงานสายทางด้านเทค ผมมองว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ๆในชีวิตของผมดีนะครับ
ก็เหมือนกันเลยผมชอบสาย tech อยู่แล้วเปล่าหรอกผมเห็นประกาศในเว็บไม่ผมตามแม่งมา คือพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าที่นี่เนี่ยน้องเป็นเด็กฝึกงานถูกไหมครับ ก็จะไม่ได้รับเงินเดือนหรือว่าเบี้ยเลี้ยงอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าน้องยังฝึกงานอยู่
เอ้าทำไมไม่ได้ล่ะครับผมเห็นบริษัทโคตรฮอตเขาให้เงินเดือนเด็กฝึกงานด้วยครับ
ก็ตามธรรมเนียมแล้วน้องเป็นเด็กฝึกงานยังไม่เป็นงานก็ตามกฎหมาย จริงๆแค่ใช้แรงงานหมุนเวียนฟรีแค่นั้นแหละ
อันนี้จริงผมว่า
มานั่ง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 เนี่ยนั่งนั่งนั่งตอนนี้น้องเหลือคนเดียวแล้วแต่พี่จะต้องถามคำถามสุดท้ายนี้เพราะ ซี อี โอ ให้พี่ถามคำถามนี้ น้องเคยยอมมีเพศสัมพันธ์เพื่อที่จะได้งานหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ขอต้อนรับสู่บ้านสายทองเอเจนซี่เดี๋ยวเริ่มงานวันจันทร์ได้เลย